ก็วันนี้ก็ขอสวัสดียามเจ้านะครับเนาะวันนี้ก็มาดูหญ้าดอกขาวที่แถว เวียงป่าเป้านะครับช่วงเจ้านะครับเนาะช่วงที่จะ กำลังไปทำงาน ก็สังเกตได้ว่า หญ้าเข็มแม่ไม้หรือหญ้าดอกขาวมันมีหลายชื่อนะครับที่เป็นห้องกันเนี่ย ตอนนี้ก็พยายามสำรวจนะครับเนาะสำรวจว่า ในแต่ละพื้นที่เดี๋ยวจะวางช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานะครับเนาะอันนี้เป็นหญ้าดอกขาวนี่ นะครับ หญ้าเข็มแม่ไม้ ที่จริงจะมีหญ้าจี้หยอบนะครับเนาะ เนี่ยท่านี้จะมีนี่อันหนึ่งอันนี้กะถ้ามีดอก ผึ้งอย่างกะออกดีที่จริงหญ้าตัวนี้นะครับจะมีเฉพาะภาคเหนือเลยนะจากการที่เขาได้ดูเนาะ มีเฉพาะภาคเหนือเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นหญ้าจี้หยอบ นะมันจะมีดอกสีชมพูนะครับเนาะเนี่ย นะครับนี่นะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะหันว่านี่ที่จริงมาขยายพันธุ์ได้นะครับเนาะใจเม็ดใจที่จริงติดติดเท้าเดี๋ยวจะลองมาดูตอนนี้เนาะ ว่า มีผึ้งก็ ตอนนี้มันก็ขวายแล้วเนาะรู้สึกจะบ่ค่อยมีแต่คีบป้าหัน นิดหน่อยสามสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนนี้ นี่ นะครับนี่ก็มีอยู่นะครับเนาะ ดอกจะค่อนข้างงามนะครับเพิ่นบอกว่าเป็นไม้ทองคำ นะครับพื้นที่ตอนเนี้ยเดี๋ยวน่าจะ ประสานพื้นที่เดี๋ยวเขาจะเอาผึ้ง นะฮะ ผึ้งมาวางได้นะครับเนาะ เนาะนี่เต็มพื้นที่เลยนี่ นะครับ มันเป็นแหล่งนี่เลยนะครับเนาะดอกนี่ นะครับ เป็นแหล่งที่สามารถที่จะ เลี้ยงผึ้งได้นะครับนี่ ผึ้งนี่ก็มีอยู่นะครับบินอยู่ตอมอยู่นะครับ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเนาะ โดยธรรมชาติ แล้วเราบ่ต้องปลูกนะครับมันขึ้นเองนะครับนี่ นะครับหญ้าเข็มแม่ไม้ อันนี้ก็ไปหลายพื้นที่ครับกรุงเทพอย่างนี้เนาะเขาก็ไปดูแล้วบ่จีมีหญ้าตัวนี้นะครับ อันนี้จุดเด่นของภาคเหนือก็คือสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับ ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้นะครับเนาะนี่ผึ้ง นี่จะตอบเกสรเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ตอบเกสรแล้วเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยผึ้ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผึ้งก็จะหากินน้ำผึ้งตามธรรมชาตินะครับเนาะนะ นะครับ อันนี้ยามเจ้านี่ต้นจะเป็นลักษณะต้นนี้ดอกบ่ออกเตือนนะครับเนาะนะ ที่จริงไก่ก็กินดีนะครับ นะครับ ที่เปิดปล่อยแบบ เมื่อมันหากินเองอะนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพพื้นที่โดยทั่วไปนะครับเนาะ อันนี้อ่ะ เราสามารถที่จะวางโกนผึ้งในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราคมได้นะครับเนาะไปถึง รอในช่วงของเอา น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกสวนท่านใด มีกับบ่ต้องได้นะครับเนาะเนี่ย จะได้รู้ว่ามันเป็น ยาทองคำยาที่สามารถสร้างรายได้เฮานะครับ แล้วก็ นะครับวันนี้ก็มาต่อด้วยยามเย็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ เวียงป่าเป้านะครับอันนี้ก็เป็นปลูก กล้วยขายนอนะครับเนาะใจระบบน้ำหยดเลยนะครับเนาะระบบน้ำหยด นี่จะเป็นผักบุ้งนะครับเนาะนะครับอันนี้เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับพอมาดูหนึ่งก่อนี่ออกเยอะขนาดเลยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นโคกหนองนานะครับเนาะเป็นโมเดลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ มาวางแผนในการที่จะเดี๋ยวมาสอนป้าอุ้ยแม่อุ้ยทำโกนผึ้งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเชิญวิทยากรจากวิทยาลัยหอมพญามาสอนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ในการปลูกกล้วยนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะออก ออกลูกนะครับเดี๋ยวปามาดู อันนี้จะเป็น หญ้าเข็ม แม่ไม้นะครับเนาะ นะครับเข็มแม่ไม้นี่ นี่มันออกดอกละนะครับนี่ออกดอกละ แต่มีผึ้งเตี้ยนะฮะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเลี้ยงป่านะครับเนาะ ข้างนี้นะครับ แล้วก็จะปลูก เป็นพืชอย่างต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่โดยรอบนะครับเนาะเนี่ย จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเนาะ เนี่ยกิจกรรมยามแลงนะครับ เขาก็ได้มาดูไห่ดูสวนนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ผมมีผึ้งเขานะครับเนาะ น่าจะค่ำละวันนี้ก็ออกมาแรงหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นป่านะครับเนาะ เสียงกบเสียงเขียด เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ข้างรั้วก็จะเป็น หญ้าดอกขาวหรือหญ้าเข็มแม่ไม้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะมีป่าด้วยนะเดี๋ยวมาดู เนี่ยมีป่า นะครับ นะ นะครับอันนี้ขนาดเป็น หลุมน้อยๆนะครับป่าหน้าขนาดเลย นะ นะครับ เปิดบอกว่าในในหน้ามีป่าในหนามอีในน้ำมีข้าวนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีผักกระเฉดด้วย ดอกเต็มเลย นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูฟังนี่เนาะเพราะนั้นเขาได้มาจับป่าตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีอยู่นี่นี่ เดี๋ยวไล่ดูเนี่ยเนี่ยนะก็ครับ อันนี้ผมจะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับเนาะนะ สุดไปเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับ อันนี้จะเป็น หญ้าจี้หยอบนะครับเนาะนี่ หรือไม้ยะละไอ้ไม้ยะลาบนะนะ น้อยๆนี่นะครับเนาะ ภาษาเหนือของหญ้าจี้หยอบนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหญ้าทองคำแต่เจ้าเขาก็ได้นำเสนอไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ นะ นี่ตามให้ตามสวนนี่เป็น ตรงรอบๆนะครับเนาะ นะครับรอบๆที่ เวียงป่าเป้านะครับวันนี้ก็ จะได้หันบรรยากาศ ของที่จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะเขาพยายามที่จะ มาศึกษาวิถีชีวิตอย่างต่างๆนะครับเนาะ เพื่อเรียนรู้ วิถีชีวิต วางแผนหลังเกษียณครับ นะครับวางหลังเกษียณว่าเอ๊ะเขาจะทำกิจกรรมอย่างพองนะครับเนาะ ที่มัน บ่เครียดอ่ะบ่ได้บ่ต้องเป็นซึมเศร้าแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ตัวเองเนาะ การปลูกต้นไม้ต้นตอกต้องใช้ระยะเวลานะครับอันนี้ก็ปลูกมะพร้าวไปตัวเองนะครับเนาะ ปลูกมะเขือนะครับ เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ